เห็นไหมป๊าป๊าไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โอ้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 ว้าวโอ้
ป๊าป๊าว่าที่ขุนเล่นน่ะมันก็ดูอันตรายเหมือนกันนะขุนเขา
ป๊าป๊าเดี๋ยวแม่ตายาวเดี๋ยวป๊าป๊าดูสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขุนอันตรายเนี่ยโอ้ย
หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้พี่ดีฮูลาฮุกไหนไหนลองเล่นให้ดูซิว่าเล่นยังไงพี่ดี อุ้ยอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ฮูลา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 ฮู ฮูลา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 ฮู
โอ้โห นี่ยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังเล่นได้อยู่
โอ้เก่งมากเลยพี่ดี
ทุกคนหนูยังไม่ได้เลย
โอ้โหพี่ดีเล่นอะไรก็ไม่รู้ขุนเขาบอกมันเขาเล่นมานานแล้วเนี่ยขุนเขามันเชยแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นกันแล้วใช่ไหมครับ
เขาเล่นอะไรหรอถ้างั้น
นี่
อันนี้คืออะไรอะครับขุนเขา
ไง ตาโต้ตาโต้
ลาโต้ลาโต้อะมี
หุยไม่รู้จักเลยอะป๋ามันเล่นยังไงอะ
นี่ไงเขาก็ทำให้มันนี่ไง
อ๋อ
อ้วหมุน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยป๋าเขาเบี่ยงอย่างนี้มันจะอันตรายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นท่ามันมีไม่อันตรายหรอก
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยแบบนี้หนูว่าของเล่นมันอันตรายมากเลยแล้วเนี่ยมันจะโดนตากันเราอยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิโอ้ยคุณเขาโอ้ยอยู่เวียงมาทางนี้โอ้ยโอ้ยคุณ อุ้ยน่ากลัวมากเลย อุ้ยโอ้ย
ขุนพอแล้ว
น่ากลัวมากเลยอะ
โอ้โหพี่ดีกลัวจนล้มไปหมดแล้วนะเห็นป่ะน่ะ
โอ้โหพี่ดี ใจกลัวตาไปเนี่ยมันเป็นท่าของมัน
ใช่ไหมขุนไม่เห็นมันจะน่ากลัวตรงไหนเลยมันเป็นท่าของมันเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยโอ้โห โอ้โหมีหลายท่าเอาลอดขาลอดขานี่ นี่เอาบนหัวบนหัว นี่นั่นไงโอ้โห โยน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  โอ้โห
เห็นไหมป๊าป๊าไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
โอ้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 ว้าวโอ้ ดี อุ้ยน่ากลัวมากเลยพี่ดีของเล่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยมามีอ่ะกลัวมันมาโดนตามามีมากเลยอ่ะพี่ดี อุ้ยดูสิน้องไปเอาของเล่นอะไรมาเนี่ย
มันคือลาโต้ลาโต้
รู้แล้วพี่ดี
ป๊าป๊าดูสิ พี่เดกับมามีวิ่งหนีกันใหญ่เลย
โอ้โห ป๊าป๊าว่าที่ขุนเล่นน่ะมันก็ดูอันตรายเหมือนกันนะขุนเขา
ป๊าป๊าเดี๋ยวแม่ตายายอย่าป๊าป๊าดูสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขุนอันตรายเนี่ยโอ้ย โอ้ยตายแล้วอุ้ยขุนเขาขุนเขาอุ้ยโดนตาเลยมามี มามี
อุ้ยเป็นอะไรป๊าป๊า
อุ้ยลาโต้ลาโต้สิโดนตาขุนเขาเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เขาเล่นหมุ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 นอย่างเงี้ย
อุ้ยป๊าป๊ามามีก็บอกแล้วว่ามันจะอันตราย
ไหนไหนไหนอุ้ย
อุ้ย
ไหนไหนดูซิดูซิโอ้โหลาโต้ลาโต้โดนตาเลยเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไหนคุณ เฮ้ยอุ้ยป๊าป๊าดูสิ ดู
โอ้โห
ตาเขียวเลยเนี่ย
ตาเขียวตาช้ำไปเลยอ่ะดูดิ
อุ้ย โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่คุณตายแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยป๊าป๊า
มาพี่อยู่นี่ ไหนมองสินี่กี่นิ้ว
20 นิ้ว
20 นิ้วใครจะมี20นิ้วเนี่ย
20 นิ้ว ลองถามใหม่ดูป๊าป๊า
อีกทีนึงอีกทีนึง
อันนี้กี่นิ้ว
นี่กี่นิ้ว
5 นิ้ว
เฮ้ยเห็นอยู่
เอ้ย โอ้ย
อุ้ยถ้ามองไม่เห็นแบบเนี้ยก็เล่น Roblox ไม่ได้สิคุณเขา Minecraft ก็เล่นไม่ได้อ่ะทำไงดีมองเห็นไหมนี่อันนี้กี่นิ้ว
อุ้ย ป๊า
ทุกคนอยู่กันนะควรต้องดูว่านี่กี่นิ้ว10 นิ้ว
เฮ้ยป๊าอย่างนี้ไม่ได้การแล้วแหละ
อ๋อ ขุนถ้าเกิดว่าขุนน่ะเล่นไม่ได้แล้วว่าป๊าป๊าก็จะไม่ซื้อ Roblox แล้วนะเพราะว่ามันเล่นไม่ได้โอเคไหมกี่นิ้วเนี่ย
ต่อนิ้ว
ได้โอ้ยแสดงว่าเห็นอยู่เห็นอยู่
2 นิ้ว เอาอย่างนี้ หยุดก่อนป๊าป๊าเราอะต้องปฐมพยาบาลให้คุณเขาก่อน
อ๋อไหนไหนไหนมา
ทางนี้คุณอ่ะมาพี่ดีเอามาเลย
เนี่ย โอ
อ่ะนั่งก่อนคุณเขา
้ โอ้โห
หุย
ป๊าป๊าบอกแล้ว
เดี๋ยวหนูทำให้เอง
ว่าเนี่ยคุณเขาเล่นอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ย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 
ว้า ยป๊าอย่ามาใกล้มันน่ากลัวเกินไป
โอ้เหรอ
ใช่ป๊าอย่างเงี้ยต้องค่อยๆเอาน้ำเย็นประคบนะ
แม่เดี๋ยวหนูเช็ดให้เอง
ประคบประคบดีประคบให้น้อง โอ้โห
โอ้โหดูสิเขียวปื๊ดเลยอ่ะ เป็นไงคุณเขา
ต้องล้างขึ้นมา
โอ้เสร็จแล้วป๊าดูสิ
เออไหนดูซิขุน
โอ้ยหายเลย
โอ้หายแล้วมองเห็นยัง
มาเห็นแล้ว
อันนี้เลขอะไรนี่เลขอะไร
2
เลข 2
โอ้ อันนี้ล่ะ
3
3
3
โอ้โหป๊าป๊าอย่างนี้อ่ะมันก็อันตรายอยู่นะ
ใช่เพราะว่าเล่น่ไม่ถูกวิธี
ใช
เล่นไม่ถูกวิธีเล่นแบบเล่นผาดโผนเกินไปไง
เอาอย่างนี้ป๊าป๊าเล่นเป็นไหม
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะบอกนะ
ถ้าอย่างนั้น
นี่
หนูเล่นเป็นหนูเล่นเป็น
เดี๋ยวพี่ดีเล่นให้ดู
เดี๋ยวให้พี่ดีเล่นให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการเล่นลาโต้ลาโต้ถูกวิธีทำยังไงนะคะ
เราก็จะทำอย่างนี้ตามอย่างนี้
Okay. นี่ไงเขาต้องเล่นอย่างนี้นะน้องๆใช่ ถ้าน้องๆหัดเล่นใหม่ๆแล้วก็ต้องเล่นเบาๆก่อนแบบนี้
เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเล่นให้ดูวิธีการเล่นลาโต้ลาโต้นะน้องๆดูสิเฮ้ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนแข็งมากเลยอะตัวแกนมันอะ
มันมีถ้ายานาโต้ผิดถ้ายานาโต้ผิดมันได้อาจจะโดนตายแล้วต้องเอา อะไรก็ได้มาปิดตา
โอเคเดี๋ยวมันจะโดนตาต้องเอาอะไรมาปิดตา
อ่ะ นี่ถ้าเล่นแรกๆก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนี่ไง
อันนี้คือท่าแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ทีนี้
โอเคท่าที่สองยังไงป๊าป๊า
พอเราเริ่ม พอเราเริ่มเก่งขึ้นโอ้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 ย
เก่งขึ้น ดูนะดูนะเพื่อนๆดูนะท่าที่สอง
เฮ้ย
ว้าวว้าว
เอาใหม่เอาใหม่
ท่าที่สองท่าที่สอง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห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 
โอ้ย
เอ้าป๊าป๊าก็โดนอีกคนเหรอเนี่ย
เห็นไหมล่ะถ้าเราเล่นไม่ระวังก็จะเป็นแบบนี้แหละน้องๆเห็นไหม
อุ้ยอย่างนี้ต้องระวังนะอุ้ย
เออ ค่อยๆเล่นนะ
จริงๆมันก็น่ากลัวอยู่นะแต่ถ้าน้องๆเล่นต้องมีผู้ปกครองคอยดูอยู่ด้วยนะเนี่ย
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆขุนเขาอ่ะไม่ได้เจ็บจริงๆนะเป็นแค่การแสดงนะ
ใช่ เนี่ยไม่ได้เจ็บจริงๆนะอันนี้
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี
แล้วก็ช่องโอนายช็อตแล้วก็ช่องขุนเขาทีวีด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อย่าลืมมาติดตามช่องหูหมูด้วยนะคะ
ย หูหมูจมูกหมูบ๊ายบาย